เดินเก็บสตรอเบอรี่ไปด้วยกันค่ะทุกคน นี่พันธุ์โตชิโอโตแมะนะเนี่ย ดูสิ แดงฉ่ำมาก โตชิโอโตแมะ เก็บไปด้วยกันค่ะทุกคน ใส่จานอย่างนี้เนาะ เก็บกินบุฟเฟ่ต์นะคะ บุฟเฟ่ต์ เด็ดเด็ดเลยนี่ เด็ดเด็ดเลย เห็นไหมคะทุกคน อุ้ยลูกนี้ก็สวย ลูกนี้ก็สวยเนี่ย ลูกนี้ก็สวยมาก นี่เด็ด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 แล้วไปนั่งกินค่ะ หรือเราจะกินเดินกินไปก็ได้นะคะทุกคน โอ้ลูกนี้เสียนะเสียดายจังเลย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋สตรอเบอรี่จ๊ะเอ๋โอ้นี่ก็เสีย ช่วงนี้อากาศร้อนมากก็จะเป็นลูกเสียเยอะนะคะ ต้องเลือกดีๆเนาะทุกคนเนาะ ดูสิ แดงฉ่ำ ว้าว ว้าว ดูฉ่ำมากเลย ค่ะ ฟินมาก ลูกค้ากลับหมดแล้วเหลือแต่เพนคนเดียวค่ะ เหลือแต่เพนกับซาโจ้มาทำความสะอาดสวน เราก็จะกลับแล้วแหละ ที่นี่ใจดีค่ะ เขาแบบว่า อิ่มแล้วค่อยกลับ ปกติ 45 นาทีนะคะทุกคน แต่เรามาเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> ส่วนมากก็จะช้าตรงถ่ายเวลากินจริงๆอ่ะ 20 นาทีก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน ร้อนมาก เปิดออกก่อน เปิดหมวกก่อน ร้อน โอ้โห ยิ่งเอาหมวกออกยิ่งร้อน มากินสตรอเบอรี่เดือนมีนาต้องใส่หมวกนะทุกคนร้อนมากนะ ร้อนร้อน ถ้าเดือนกุมภาจะไม่ร้อน ในเฮาจะพอดี แต่ถ้าเดือนมีนาในเฮาจะร้อน ดูสิ ขนาดเราเก็บมายังช้ำเลย เพราะว่าฉ่ำมากอะฉ่ำมากค่ะทุกคน เวลาเขาเก็บขายอ่ะ จะไม่หวานเหมือนเรามากินที่สวนนะ เพราะเขาจะไม่เก็บฉ่ำมาก ถ้าฉ่ำแป๊บเดียวผิวเขาก็ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย